นะครับ ความสวยความงามที่ทุกท่านได้ร่วมกันตั้งใจหลายท่านซักถามมาว่าทำมาเป็นแรมสัปดาห์โดยเฉพาะในเรื่องของงานจักสานงานเย็บปักถักร้อย งานปลูกในส่วนของพืชผักอินทรีย์ หรือการปลูกพืชผักซึ่งนำมาเป็นองค์ประกอบในวันนี้ หลายท่านตั้งแต่รับทราบโจทย์นะครับรับทราบโจทย์ในการประกวดขบวนแห่ ท่านก็เริ่มไปคิดแล้วว่าวันนี้จะไปเอาผักของบ้านไหนมาระยะเวลาพอดีแล้วยัง หรือเราจะไปขอต้นกล้วย ขอปีกล้วย หรือขอนะครับในส่วนของต้นหอมผักชีจากที่ไหนดี บ้านใครมีฟัก บ้านใครมีข้าวสาร บ้านใครมีผ้าไหม ซึ่งล้วนแต่เป็นการบูรณาการนะครับ ของคนในหมู่บ้านของคนในชุมชน ซึ่งความเหน็ดเหนื่อยของพวกเราในวันนี้ก็ถือว่าไม่เหน็ดเหนื่อยอย่างเสียกำลังใจนะครับ ถือว่าได้รับ การตอบรับจากพี่น้องประชาชนนะครับ ที่สัญจรไปมาเองก็ดีจากสื่อที่มีการนำเสนอประชาสัมพันธ์ ซึ่งวันนี้ทุกคนเป็นนักข่าวอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ ได้กดบันทึกภาพลงในสื่อโซเชียลของตนเอง ลงใน สื่อ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เชื่อว่าทุกท่านก็จะต้องส่งต่อไปให้บุคคลที่รู้จักหรือบุคคลที่รักได้ชม นะครับว่าบ้านเรามีอะไรพูดง่ายๆคือ วันนี้จอมพระมีอะไรบ้านเรามีอะไรบอกต่อให้พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดได้รับทราบนะครับ นี่คือการประชาสัมพันธ์ กิจกรรม การประชาสัมพันธ์ของดี ซึ่ง ความเหน็ดเหนื่อยทั้งหมดนี้ก็เรามีในเรื่องของกฎเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ซึ่งกฎเกณฑ์การให้คะแนนก็มีคะแนนกลาง 100 คะแนน หลายท่านก็ได้ทราบกฎเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ ว่าในเรื่องของจำนวนคนเข้าร่วม มีการแสดงท่าทางร่ายรำนะครับ ให้แสดงเห็นถึงอัตลักษณ์ของคนในตำบล ให้แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในตำบล และก็นำเสนอผ่าน